สวัสดีครับ วันนี้มาทานข้าวด้วยกันอีกแล้วนะครับ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อครับ ใครหิวข้าวก็มาครับ ถึงเวลาที่จะรับประทานอาหารแล้วนะครับ นะ เมนูแรกนี่ก็จะเป็นผัดกะเพราหมูสับครับ
น้ำพริกของเฮา เฮาเอาเป็นน้ำพริกหนุ่มเลยก็ได้
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไอ้พริกไหม นี่นะครับ ตัวนี้ที่ทำให้แซ่บเลยแหละครับ <laughs> ผัดกะเพราหมูสับนะครับ เป็นไงนะครับ ดูสีสันเป็นไง มันน่าทานไหมครับ นี่ผัดกะเพรานี่ครับ นะครับ นี่ หอมๆ เลยนะครับ นี่แหละผัดกะเพรานะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำพริก น้ำพริก ใช้น้ำพริกหนุ่มนะครับ น้ำพริกหนุ่มก็คือน้ำพริกยังไม่แก่นะครับ เนี่ยสีสันเป็นไงบ้างนะครับ น้ำพริกก็แซ่บๆ เลยนะครับ นะครับเด้อ ใครอยากทานข้าวทานก็มา มานะครับ น้ำพริกหนุ่มเราก็จะมากินกับผักนึ่งผักลวกนี่แหละครับ ผักนึ่งครับ ในนี้ก็จะมี นี่ผักกาดนะครับ กาด มะเขือ แล้วก็เห็ดนะครับ โอ้ ครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ ครบหมดเลยนะครับ นี่ผักกาดนี่ก็ โอ้ หอมเลยครับ น่ากินน่าทานมากเลยนะครับ น้ำพริก ผักนึ่ง แล้วก็อย่างปลาสลิดครับ ปลาสลิดทอดใหม่ๆ เลยนะครับ นี่เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ มาเลยครับเด้อ ปลาสลิดนะครับ ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลยครับ <laughs> มาเลยครับเด้อ ทานด้วยกันนะครับ ก็จะมาทานตรงนี้นะครับ ข้าวเหนียวนี่แหละครับ ข้าวเหนียวเนาะ คนเราเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆ เลยนะครับ เนี่ยครับ ข้าวเหนียวนะครับ นึ่งมาใหม่ๆ เลยนะครับ เนี่ยร้อนอยู่เลยครับ แล้วก็จะชิมน้ำพริกให้ดูก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ เยี่ยมเลยครับ น้ำพริกครับ ตามด้วยผักกาดนึ่งนะครับ นี่ครับ ตามด้วยเห็ดครับ นี่ครับ เห็ดนางฟ้านะครับ แซ่บๆ เลย ก็ผัดกะเพราครับ นี่ครับ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรานะครับ ข้าวเหนียวเจ็บเข้าไปเลยนะครับ นี่เลยครับ <laughs> แซ่บๆ เลยครับ แซ่บมากครับ อร่อยมากครับ ปลาสลิดมาหนึ่งตัวเลยครับ
ได้แบบยัง
นี่เลยครับนี่ปลาสลิดเนี่ยครับ ตามด้วยข้าวเหนียวนะครับ
น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มเทศมาดูหมอต้องบอกน้ำสไตล์น้ำพริกหนุ่ม
แซ่บๆเลยนะครับ ทานข้าวเสร็จก็ตามด้วยผลไม้ครับ
เหมือนกับอูสื่อเนี่ยลืม จากผลไม้ก็เป็นดึงไง
นี่ผลไม้นะครับ ก็มีส้มโอครับส้มโอนะครับโอ้นี่ครับ ส้มโอแล้วก็นี่
ซื้อได้เดี๋ยว
มะละกอครับมะละกอสีทองเลยนะครับโอ้น่าทานมากเลยครับ แล้วก็ ฝรั่งครับ ฝรั่งนะครับ
แตงโม ส้มโอนะคะ
นี่นะครับ ทานข้าวเสร็จก็มีน้ำนะครับเนาะ <laughs> มาเลยครับเด้อใครหิวข้าวก็ เชิญมาได้เลยนะครับมารับประทานอาหารด้วยกันเลยนะครับ นี่นะวันนี้นะครับแซ่บๆมากเลยครับ
โอ้
นี่นะครับ
ที่นี่ก็ได้
ขอบคุณนะคร
พักัมาเฮ้สตาร์มาเฮ้
บขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ
ก็มักแตงทานหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีมันค่ะแม่